ไปเที่ยวกันที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับไปที่บ้านเกตกาสรนะครับที่นั่นเป็นหมู่บ้านต้นแบบเขามีเรื่องของทั้งผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งด้วยรวมถึงในพื้นที่เองนะครับมีข้อได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งคือชาวบ้านเนี่ยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลายฉะนั้นมีเรื่องของวิถีชีวิตนะครับทางวัฒนธรรมการกินการอยู่ที่หลากหลายด้วยก็เลยชูเป็นโมเดลในการท่องเที่ยวเป็นต้นแบบในการท่องเที่ยวได้เลยนะครับติดตามกันกับคุณสันสนีแสวงศรีครับ
เดือนสามออกไม่สามคำ ได้มายามละสาวบ้านผู้ไทย มาคำคุณขวัญเขาเป็นฮีตของเก่าละของเผ่าผู้ไทย สาวบ้านวัฒนธรรมใหม่ ขับสาไว้
คุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่ที่บ้านเกตกาสรตำบลช่องลมอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรค่ะพามาเที่ยวที่ชุมชนแห่งนี้นะเขามีวัฒนธรรมที่หลากหลายมากและการแสดงเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมได้ชมเนี่ยก็คือการแสดงปลาคอใหญ่เป็นการแสดงของสี่ชนชาติพันธุ์ของที่นี่ที่นี่มีชาติพันธุ์อะไรบ้างคะผู้ใหญ่
อ๋อประกอบด้วยชาติพันธุ์ภูไทยครับ
ภูไทยนะคะ
อ่า ชาติพันธุ์ที่สองคือชาติพันธุ์ไทยทรงดำชาติพันธุ์ที่สามคือชาติพันธุ์ไทยเดิม
อืมซึ่ง
และชาติพันธุ์ที่สี่ก็เป็นไทยอีสานนะครับ
ค่ะ ซึ่งการแต่งตัวเราจะเห็นว่าแต่งตัวที่แบบแตกต่างกันเนาะ
แตกต่างกันเลยล่ะครับซึ่งเราสามารถที่จะ
ค่ะ
บอกได้ว่าถ้ามีสบายเป็นเป็นผ้าขิดหรือเป็นลายขิดหรือเป็นลายอื่นๆเนี่ย
อืม
มีผ้าใบผ้าตรงนี้จะเป็นชาติพันธุ์ภูไทยพร้อมทั้งการเกล้าผมการมัดผมด้วยผ้าด้วยผ้าโพกผมสีขาว
อืม
ชุดที่สวยนี่กระดุมและสร้อยสร้อยพร้อมทั้งลายและสี
อืม
และผ้าเบี่ยงก็จะเป็นพี่น้องไทยทรงดำ
ไทยทรงดำ
นะครับ และและจะแตกต่างที่เกล้าผมด้วยไทยทรงดำก็จะเกล้าผมแบบนี้
อื
อ่า
มค่ะ
อ่า
ไทยทรงดำก็มามาจากที่ไหนคะอันนี้เอาอพยพมาจากไหนคะ
มาจากฝั่งซ้ายของประเทศลาวเมืองวังเซโปน ยิ้มแจ่มๆคือยิ้มสยามชุดสยามชุดแบบไทยๆคือพี่น้องไทยเดิม
<laughs> ค่ะ
ซึ่งเกตกาสรเนี่ยพี่น้องไทยเดิมเนี่ยที่อพยพมาจากพิจิตรอุทัยธานี
อืม
ดั้งเดิมเลยมาบุกเบิกที่นี่คือพี่น้องไทยเดิมเนี่ย
เป็นคนไทยทางภาคกลาง
เป็นคนไทย ครับ
นะคะ
ก็จะเป็นพี่น้องไทยอีสานซึ่งก็จะอพยพมาจากที่เดียวกันซึ่งแตกต่างกันที่ภาษาเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งการแสดงชุดนี้ที่เห็นอันนี้เราต้องการสื่อความหมายอะไรนะผู้ใหญ่
สื่อความหมายคือการรักษาประเพณีประจำถิ่นของที่นี่คือเกตกาสรของดีเกตกาสรของดีตำบลช่องลมคือประเพณีบุญกุ้มข้อใหญ่หรือทำบุญขวัญข้าวทั้งสี่ชาติพันธุ์นี้ก็จะไปรวมกันอย่างนี้แหละแต่ถ้าเมื่อเดือนสามขึ้นใหม่สามค่ำเมื่อไหร่พี่น้องทั้งหมดทั้งสี่ชาติพันธุ์นี้จะไปรวมกันที่โรงเรียนเกตกาสร
ค่ะ ที่นี่เขาไม่ได้มีของดีแค่การแสดงรำแบบนี้นะแต่ยังมีอื่นๆอีกแต่ก่อนจะไปชมของดีอื่นๆเดี๋ยวเราขอรำกับแม่ๆหน่อยนะผู้ใหญ่นะเดี๋ยวผู้ใหญ่มาลำด้วยกันค่ะอ่าค่ะ
ยิ้มพิมพ์ภาคหวานสับ น้อง ละงามโอ้ยเนื้อเทพธิดา งามตั้งหูเอ็นฝ่าย มางามหลายสาวผู้ไทยคนตา งามสิมี
บ้านเกตกาสรมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ครัวเรือน ส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งที่นี่เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มีการส่งเสริมให้แต่ละครัวเรือน ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ โดยจะปลูกแบบปลอดสารเคมี พร้อมทั้งเลี้ยงสัตว์เพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ มีทั้งไก่ไข่และกบค่ะ
ดีค่ะ พออยู่พอกิน
ก็ดีอะครับ
ขายได้เฉลี่ยต่อเดือนละ
อ่า
พันกว่าบาทต่อเดือนค่ะ ก็ไม่ได้ขายทุกวันเนาะ
อืม ขายขายดีเลยเหรอคะ
ก็พอก็พออยู่ได้ค่ะดีค่ะ
เลี้ยงเยอะไหมคะ กี่ตัวคะ
แต่ก่อนมันมีสี่ห้าร้อยหกร้อยเป็นพันก็มีแต่ละรุ่นแล้วแต่ค่ะ
ได้มาก่อนเยอะครับ เยอะ ก่อนเยอะ อืมเรื่องหัวอาหารเนี่ย เดือนละ นึงนี่หมดเป็นสอบสองสอบสามสอบอะไร
กินหัวอาหารมั่งกินสาหร่ายมั่ง
เราเป็นหมู่บ้านนะครับเศรษฐกิจพอเพียงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมานะครับ จึงสร้างนะครับ ความเข้มแข็ง ความพออยู่ ความพอมี ความพอกินให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดี นี่คือผลดีของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ จุดแข็งของหมู่บ้านหนึ่งการเป็นผู้นำ ผู้นำมีภาวะการเป็นผู้นำที่ดี ไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น หรือแม้กระทั่งองค์กรที่เป็นภาคีการทำงานร่วม ไม่ว่าจะเป็นรพสตเทศบาล หรือทางอำเภอ โดยเฉพาะการศึกษานอกระบบนะครับ หรือกศนอำเภอ และทีมงานของปกครองอำเภอ
นอกจากนี้ชาวบ้านยังรวมกลุ่มเลี้ยงปลาในกระชัง ซึ่งจะเป็นการเลี้ยงปลาดุก โดยใช้ระยะเวลาการเลี้ยง สาม เดือนจึงจะจับขายได้
ของเราเป็นการขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐ
อืม
โดยเฉพาะกรมส่งเสริม
ค่ะ
ที่ให้โอกาส โครงการไทยนิยมยั่งยืนด้วย
อืม
ด้านการรวมกลุ่มกัน เกศกสรก็เลยรวมกลุ่มเอาเลี้ยงปลาในกระชังดีไหม เราทำให้คลองเราให้เกิดประโยชน์เนี่ยก็เลยเลี้ยงกลุ่มตั้งกลุ่มขึ้นมาเลี้ยงปลาในกระชัง เพื่อจะ เอาปลาเนี่ยหนึ่งไปขาย
อืม
สองไปแปรรูป
ค่ะ
สามเป็นกิจกรรมทำร่วมกันปล่อยให้เกิดความสุขในการทำงานร่วมของสมาชิก
อืม
เลี้ยงในนามกลุ่มด้วย เลี้ยงที่บ้านด้วย
อืม
เลี้ยงที่ครัวเรือนด้วย
ค่ะ ซึ่งรายได้ตรงนี้ก็คือเอามาเข้ากลุ่ม
เข้ากลุ่ม
เข้าหมู่บ้าน
เข้าหมู่บ้าน
อืม
ส่วนส่วนส่วนอาหารเนี่ย ในในกลุ่มสมาชิกเลี้ยงปลาในกระชังเนี่ยมีกิจกรรมในหมู่บ้านเอาปลาตรงนี้ไปทำอาหารใน
อื
ในส่วนรวมก็ได้นะครับ
มค่ะ ปลาดุกที่เลี้ยงนำมาแปรรูปทำเป็นปลาร้าด่วน โดยนำปลามาหมักกับน้ำมะขามเปียกเกลือ คลุกเคล้ากับลำข้าวคั่ว แค่นี้ก็เรียบร้อยนำไปทอดได้แล้วค่ะ
ลอยเอ้ยสาวผู้ไทยนั้นได้หนอให้นางอดนอสาเลียงเอาควายโซไว้ทา
ได้แรงบันดาลใจที่มาจากการที่เรา ไป ดูงานที่อุทัยธานีมาค่ะ
อืม
ใช่แล้วเราก็มานำมาทำเพราะว่าอยู่หมู่บ้านของเรามีการเลี้ยงปลากระชังอยู่แล้ว
อืม
เราก็คิดยังไงที่ว่าเราจะนำ ปลาพวกนี้มาแปรรูปให้มันได้แบบมูลค่าเพิ่มมูลค่าใช่เราก็เลยมาทำเป็นปลาร้าด่วน
ค่ะ อืม นอกจากปลาร้าด่วนแล้ว ยังมีน้ำพริกเมนูต่างๆจำหน่ายทั้งน้ำพริกส่งเดชจะใช้เนื้อปลาดุกมาทำกระปุกละ ยี่สิบห้า บาท และยังมีแจ่วบองกระปุกละ ยี่สิบ บาทค่ะ นอกจากผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลา ยังมีแหนมหมูที่ขายดีไม่แพ้กัน โดยจะใช้สันหมูหนังหมูมาหมักกับกระเทียมเกลือข้าวเหนียว คลุกเคล้าให้เข้ากัน ประมาณ สิบห้า นาทีนำไปห่อทิ้งไว้หนึ่งคืน ก็สามารถนำมารับประทานหรือจำหน่ายได้แล้วค่ะ ขายในราคาชิ้นละ ยี่สิบบาท เรียกว่าเป็นชุมชนที่มีอาหารท้องถิ่นที่หลากหลายแถมยังใช้วัตถุดิบที่มีในชุมชนมาเพิ่มมูลค่า
เอาส้มหมูวางอย่างนี้นะ เขียวมัน
สร้างรายได้ภายในชุมชนเป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆ จะเน้นขายภายในชุมชน จำหน่ายที่ตลาดนัดพาแลงบ้านเกตกาสร การที่ชุมชนเราแปรรูปผลิตภัณฑ์เป็นอาหารหลากหลายอะไรอย่างนี้มีข้อดีกับชุมชนยังไงบ้างผู้ใหญ่
หนึ่ง เป็นการเป็นการส่งเสริมอาชีพเป็นการแปรรูปอาหาร เป็นเป็นรายได้ที่มันสร้างรายได้ให้กับเขาในช่วง ในช่วงฤดูหรือหลังฤดูการเก็บเกี่ยวเพราะส่วนใหญ่เราทำไร่ทำนา
ค่ะ
หนึ่งครั้งต่อฤดูการทำนาเนี่ย เรามีคลองอยู่แล้วเอาปลาในคลองมาแปรรูปหรือมา
อืม
หรือมาทำเพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มทุกเย็นเราเอาผักเอาปลา เอาปัจจัยที่อยู่ในหมู่บ้านของเราที่เรากินอยู่ทุกวันเนี่ย
อืม
นำมารวมกันนำมาขายกันวันละห้าวันละสิบนั่นคือรายได้และความสุขที่มันเกิดขึ้นที่นี่ตลาดพาแรง
อืม ค่ะ ที่บ้านเกตกาสรไม่ได้มีแค่อาหารการกินที่เป็นของดีเท่านั้น แต่ยังมีผลิตภัณฑ์ผ้าทอจากฝีมือคนในชุมชนด้วยค่ะ ราคาขายอยู่ที่ผืนละ หกร้อย บาท
เนื่องจากหมู่บ้านของเราเนี่ย มี มาจากพื้นที่อีสานนะคะตอนนี้หมู่บ้านเราเนี่ยได้ ลายผ้าพระราชทานมาจากท่าน สิริวัณวรีนะคะก็จะเป็นผ้าลายนี้ นี่คือ ไปได้รับลายผ้าพระราชทานเลยได้ถูกคัดเลือกนะคะส่วนลายนี้เป็นลาย
อืม
ของจังหวัดกำแพงเพชรเป็นลายเฉพาะจังหวัดเลยนะคะเป็นสีส้มอิฐนะคะ
ค่ะ
ชื่อลายศิลามณีล้อมเพชรนะคะอันนี้ อันนี้จะเป็น อ่าหัวใจร้อยรัก อันนี้เป็นชายผ้าของเทวรักษ์ของจังหวัดกำแพงเพชร
อืม
เสร็จจากงานเกษตรว่างเว้นก็ มาทอผ้าซึ่งเป็นอาชีพเสริมที่ช่วงโควิดนี่คือสร้างรายได้ให้เราแบบอยู่ได้เลยนะคะ
ค่ะ เห็นบอกว่าคือทอไม่ทัน
ใช่ค่ะ
คืออย่างตัวเนี้ยก็เหลือผืนสุดท้ายด้วย
ใช่ค่ะ
ขายดีมากๆเหรอคะ
ค่ะมีออเดอร์จองมาอีก
อืม
นะคะ
เอ๊ะทำไมของเราถึงถึงขายดีคะตรงนี้
อ่าด้วย ฝีมือ
อืม
ฝีมือการทอแล้วก็ ผ้าแน่นแล้วก็ลายผ้าค่อนข้างจะชัดเจน
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านต้นแบบนะคะที่มีผู้นำที่เข้มแข็งและชาวบ้านมีความสามัคคีจนสามารถกวาดรางวัลมากมายทั้งหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงระดับจังหวัดเป็นศูนย์การเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นหมู่บ้านต้นแบบศาสนาวัฒนธรรมและเป็นหมู่บ้านดีเด่นนอกจากนี้ก็ยังเป็นหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองระดับภาคค่ะสมกับคำขวัญที่ว่าเกตกาสรลือนามงามล้ำผ้าทอมือเลื่องลือประเพณีถิ่นขจัดสิ้นยาเสพติดดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
งามตั้งหูเอ็นฝ่าย มางามหลายสาวผู้ไทยคนตา
จริงๆแหล่งท่องเที่ยวในบ้านเกตกาสรยังไม่หมดแค่นั้นนะครับคุณผู้ชมยังมีอีกหลายฐานการเรียนรู้ที่คุณสุศนีบอกว่าเดี๋ยวรอมีโอกาสจะไว้กลับไปถ่ายทำมาใหม่เพราะว่าในหมู่บ้านยังมีจุดท่องเที่ยวอีกเยอะทีเดียวครับ